ร่างของชายคนหนึ่งอยู่ภายในห้องที่ปิดทึบของโรงแรม หลักฐานทั้งหมดล้วนพิสูจน์ว่าเขาเสียชีวิตจากอาการป่วย แต่รูเล็กๆบนผนังกลับเผยให้เห็นความจริงของคดี ตำรวจตามหาคนร้ายอยู่นาน สุดท้ายก็อยู่ใกล้ตัว คดีนี้เป็นความบังเอิญงั้นหรอ นี่มันเรื่องอะไรกัน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีฆาตกรรมอันแปลกประหลาดในห้องลับ ในวันที่ 16 กันยายน ปี 2010 ซูซี่ เฟรนิเคนโทรศัพท์ไปหาสามีที่ชื่อเกร็ก เฟนิเคนซึ่งไปทำงานที่เมืองโบมอนต์ สองสามีภรรยารักกันมาก เวลาที่ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็จะต้องคุยโทรศัพท์กันทุกเช้า แต่เช้าวันนี้เกร็กไม่รับสายของซูซี่เลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติมาก ซูซี่รู้สึกแปลกใจจึงโทรไปหาเพื่อนร่วมงานของสามี แล้วก็พบว่าสามีไม่ได้ไปทำงาน เธอก็เลยวานให้เพื่อนร่วมงานของสามีไปช่วยดูที่ห้องหมายเลข 348 ของโรงแรมหรูที่เกร็กพักอยู่ แต่หลังจากผู้จัดการโรงแรมใช้คีย์การ์ดเปิดประตูห้องของเกร็กแล้ว ก็พบว่าเกร็กนอนนิ่งอยู่บนพื้น เห็นได้ชัดว่าเขาประสบเหตุร้าย เกร็กเกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปี 1954 ในรัฐลุยเซียนาของอเมริกา สมัยวัยรุ่นเขาเคยเป็นวิศวกรบนเรือเดินสมุทร เวลาออกทะเลแต่ละครั้งก็ไปเป็นปีถึง 2 ปี มักจะไม่ได้เห็นแผ่นดินหรือคนพลุกพล่านทีละหลายเดือน ต่อมาเขากลับมาทำงานบนบก โดยทำธุรกิจเหมืองน้ำมันในเมืองโบมอนต์ รัฐเท็กซัส ร่วมกับพี่ชายที่ชื่อไมเคิล เฟนิเคน ด้วยหน้าที่การงานเกร็กจะต้องไปทำงานที่โบมอนต์สัปดาห์ละ 5 วัน ด้วยเหตุนี้เขาจึงจองห้องพักห้องหนึ่งแบบระยะยาวในโรงแรมหรู ซึ่งก็คือห้องหมายเลข 348 ทุกเช้าวันจันทร์เขาจะขับรถจากเมืองลาฟาเยตในลุยเซียนาไปที่เมืองโบมอนต์ ระหว่างสองเมืองใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง หลังจากทำงานที่โบมอนต์ครบ 5 วัน เขาก็จะกลับมาหาครอบครัวที่ลาฟาเยต ทุกคืนหลังจากทำงานเสร็จ เกร็กจะชอบเปิดแอร์ด้วยอุณหภูมิต่ำสุด จากนั้นก็เอาผ้าขนหนูผืนใหญ่ที่สะอาด ปูลงบนเตียง วางที่เคียบุหรี่ ไฟแช็ก โทรศัพท์ รีโมททีวี และลูกอมเอาไว้บนผ้า จากนั้นก็สูบบุหรี่พลางอมลูกอมและดูทีวี นี่คือช่วงเวลาพักผ่อนที่เขาโปรดปรานที่สุด ในคืนวันพุธที่ 15 กันยายน ปี 2010 ซึ่งเป็นคืนเกิดเหตุ เขาอยู่ในห้อง 348 และทำทุกอย่างตามปกติ สูบบุหรี่ กินลูกอม ดื่มเบียร์ และดูทีวีที่กำลังฉายภาพยนตร์ไอรอนแมน 2 เกร็กมีนิสัยอ่อนโยน ทุกคนต่างบอกว่าเขาเป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เขาถูกทำร้าย หรือว่าจบชีวิตตัวเองกันแน่ หรือเขาเสียชีวิตกระทันหันจากอาการป่วย หลังจากสกอตแอปเปิลตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้ ตรวจสอบที่เกิดเหตุในขั้นต้นแล้วพบว่า นอกจากมีแผลถลอกบริเวณใบหน้าแล้ว ส่วนอื่นของร่างกายก็ไม่มีบาดแผลที่ชัดเจนเพิ่มเติม มือซ้ายของเขายังคีบก้นบุหรี่อยู่ บนเตียงมีผ้าขนหนูปูอยู่ บนผ้าขนหนูมีที่เขี่ยบุหรี่ บุหรี่หนึ่งกล่อง ไฟแช็ก โทรศัพท์มือถือ รีโมททีวี และขนมจำนวนหนึ่ง ตรงหัวเตียงมีหมอนวางอยู่ ทีวียังเปิดอยู่ ในเครื่องเล่นซีดี มีซีดีเรื่องไอรอนแมน 2 นอกจากนี้ในกระเป๋าสตางค์ของเขายังมีเงินสดอยู่ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 34,230 บาท แล้วภายในห้องก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆเลย ประตูหน้าต่างก็ปิดล็อกจากด้านใน ไม่มีร่องรอยความเสียหาย ตำรวจสอบถามผู้ที่พักอยู่ห้องข้างๆของชั้นเดียวกัน ก็ได้ความว่าในคืนเกิดเหตุห้อง 348 เงียบมาก ไม่ได้เกิดเรื่องผิดปกติอะไร และไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นายตำรวจสกอตได้ข้อมูลจากซูซี่ว่าเกร็กติดบุหรี่มาก ปกติไม่ชอบออกกำลังกาย แล้วก็ไม่เชื่อใจหมอ มีข้อสงสัยต่อการแพทย์แผนปัจจุบัน จึงไม่ค่อยได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล จากพื้นที่ปิดทึบของที่เกิดเหตุ ตำรวจสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าเกร็กอาจจะเสียชีวิตกระทันหันจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่เหมาะสม ซูซี่เองก็เห็นด้วยกับประเด็นนี้ ถ้าเช่นนั้นลำดับต่อไปก็คือการมอบร่างของเกร็กให้แพทย์นิติเวชชันสูตร ตามขั้นตอนแล้ว หากผลชันสูตรออกมาว่าไม่มีบาดแผลอื่น หรือไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายที่เป็นอันตรายถึงชีวิต คดีนี้ก็จะสามารถปิดคดีได้แล้ว แต่นึกไม่ถึงว่าผลชันสูตรจะมีการค้นพบที่น่าตกตะลึง แพทย์นิติเวชที่รับผิดชอบการชันสูตรคือ ดร.ทอมมี่ บราวน์ เขาเป็นแพทย์นิติเวชที่มีประสบการณ์มาก และเป็นที่เคารพนับถือ เขาสังเกตเห็นว่ามีบาดแผล2จุดบนร่างของเกร็ก จุดหนึ่งคือบนแก้มซ้ายที่เป็นแผลถลอกยาวประมาณ1นิ้ว ซึ่งอาจเกิดจากหกล้มแล้วใบหน้าไปถูกับพรม ส่วนบาดแผลอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงร่างกายท่อนล่าง เป็นแผลยาวครึ่งนิ้ว ซึ่งมีลักษณะแปลกมาก หลังจากชันสูตรเพิ่มเติมแล้ว ทอมมี่ก็พบว่าภายในร่างกายของเกร็กมีบาดแผลฉกรรจ์ที่มีลักษณะทะลุทะลวง เมื่อพิจารณาจากสภาพของอวัยวะภายในแล้ว ทอมมี่สันนิษฐานว่าเกร็กน่าจะเสียชีวิตจากการถูกกระแทกอย่างรุนแรงบริเวณหน้าอก แล้วคนที่ทำร้ายเกร็กคือใครล่ะ การสอบสวนดำเนินมาถึงทางตัน เพราะไม่ว่าจะมองในมุมไหนก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เกร็กจะถูกชกต่อยจนเสียชีวิต ในที่เกิดเหตุก็เห็นได้ชัดว่าตอนนั้นมีเกร็กอยู่ในห้องเพียงคนเดียว เสื้อผ้าของเขาก็เรียบร้อยดี ไม่มีร่องรอยการชกต่อยใดๆเลย ภายในห้องเป็นระเบียบเรียบร้อย และตรงกับสุขนิสัยของเขาตามคำบอกเล่าของภรรยาและเพื่อนร่วมงาน แขกที่พักอยู่ห้องข้างๆก็ไม่ได้ยินเสียงโวยวายหรือเสียงทะเลาะใดๆเลย เงิน 1,000 ดอลลาร์สหรัฐในกระเป๋าสตางค์ก็ไม่มีใครเอาไป ประเด็นการทำร้ายเพื่อโจรกรรมถูกตัดออกไปก่อน ในเมื่อไม่ใช่การโจรกรรมแล้วเป็นเพราะอะไรล่ะ มีความแค้นกับคนอื่นจนถูกทำร้ายงั้นหรอ แต่ทุกคนก็ยอมรับว่าเกรกเป็นคนดี แล้วก่อนหน้านี้เราก็เล่าไปแล้วว่า นอกจากสูบบุหรี่และดูทีวี เขาก็ไม่มีงานอดิเรกอย่างอื่น แล้วก็ไม่เที่ยวบาร์ เกรกสามารถดื่มสุราอยู่ในบ้านตามลำพังได้ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีความแค้นกับใคร ตอนอายุ 20 กว่า ซูซี่ได้รู้จักกับเกรกและแต่งงานกัน ทั้งสองคนเคยแยกกันอยู่ระยะหนึ่ง แต่นั่นก็เป็นเรื่องตั้งแต่เมื่อ 15 ปีก่อนแล้ว ตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มั่นคงมาก ไม่มีปัญหาขัดแย้งในครอบครัว แล้วเธอก็ไม่เคยซื้อประกันชีวิตให้กับสามี จึงตัดประเด็นเรื่องหลอกเอาเงินประกันไปได้ นอกเสียจากตำรวจจะยอมเชื่อว่าเกรกเก็บตัวอยู่ในห้องเพียงลำพัง แล้วทุบตีตัวเองจนเสียชีวิต ไม่เช่นนั้นก็แสดงว่าต้องมีบุคคลที่สองเข้ามาในห้อง นายตำรวจสกอตต้องเริ่มตรวจสอบบันทึกของทางโรงแรมอีกครั้ง โดยหวังว่าจะพบร่องรอยที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ เพียงไม่นานก็พบรายละเอียดที่ทำให้คดีพลิก ทางโรงแรมจำได้ว่ามีบุคคลหนึ่งเข้าไปในห้องของเกรกจริงๆ ในวันเกิดเหตุตอนประมาณ2 ทุ่ม ขณะที่เกรกใช้ไมโครเวฟภายในห้อง อุ่นป๊อปคอร์นที่ซื้อมา จู่ๆก็เกิดเหตุไฟดับ โดยห้อง 349 ที่อยู่ข้างๆ และห้อง 248 ที่อยู่ชั้นล่างก็ได้รับผลกระทบไปด้วย เกรกโทรศัพท์ไปบอกทางโรงแรมให้ส่งช่างมาซ่อม อีกประมาณ 30 นาทีต่อมา ไฟฟ้าก็กลับมาใช้ได้ตามปกติ นี่เป็นครั้งเดียวในคืนนั้นที่เกรกติดต่อกับคนอื่น ตำรวจเรียกตัวช่างซ่อมที่ชื่อไรอันมาสอบถาม ไรอันบอกว่าหลังจากซ่อมไฟในห้องนั้นเสร็จ เขาก็ออกจากห้องทันที แล้วก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ตอนแรกตำรวจก็สงสัยว่าไรอันจะเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่า เพราะผลการชันสูตรชี้ให้เห็นว่าบาดแผลบริเวณร่างกายท่อนล่างของเกรกเหมือนจะเกิดจากเครื่องมือช่าง แต่หลังจากสอบสวนอย่างละเอียดแล้ว ตำรวจก็พบว่าไรอันไม่ได้รู้จักกับเกรก แล้วหลังจากที่ไรอันซ่อมไฟเสร็จ เขาก็กลับไปเข้าเวรต่อ ไม่มีแรงจูงใจและไม่มีความเป็นไปได้ที่เขาจะทำร้ายเกรก เนื่องจากเกิดเหตุไฟดับ ตำรวจจึงมีข้อสันนิษฐานเพิ่มอีก 2 ประเด็นคือ ผู้ที่พักอยู่ในห้อง 349 ที่อยู่ข้างๆ เป็นช่างไฟ 2 คนที่ทำงานอยู่แถวนั้น ชื่อว่าแลนซ์มิลเลอร์และทิมสไตเมส คนงานของสหภาพช่างไฟพักอยู่ในโรงแรมนี้หลายคน หากตอนนั้นพวกเขากำลังสังสรรค์กัน แล้วจู่ๆเกิดไฟดับ ก็อาจจะโกรธและไปเคาะประตูห้องของเกรก พอเกรกเปิดประตูแล้ว ก็อาจจะถูกพวกเขาจับตัวไปชกต่อยภายในห้อง 349 จากนั้นก็พาเขากลับมาทิ้งไว้ในห้อง 348 หรือเปล่า หากเป็นเช่นนี้ก็จะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมห้อง 348 ถึงสะอาดและเป็นระเบียบขนาดนั้น ตำรวจจึงสอบสวนผู้ที่พักห้อง 349 และเพื่อนของพวกเขาที่เข้าไปในห้องนั้น ในคืนเกิดเหตุแลนกับทิมพูดคุยและดื่มสุราอยู่ภายในห้องกับช่างไฟอีกคนหนึ่งที่ชื่อเทรนต์ หลังจากนั้นพวกเขาก็ลงไปที่บาร์ด้านล่าง กลับเข้ามาในห้องอีกทีตอนประมาณเที่ยงคืน ตอนนั้นพวกเขายังได้ยินเสียงไอดังมาจากห้องของเกรกด้วย แล้วการสอบสวนก็ดำเนินมาถึงทางตัน 3 เดือนหลังจากเกิดเหตุ ครอบครัวของเกรกก็ตั้งเงินรางวัลจำนวน 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.71 ล้านบาท โดยหวังว่าจะได้เบาะแสที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติม แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้ข้อมูลใดๆที่เป็นประโยชน์ เมื่อหมดหนทาง ไมเคิลพี่ชายของเกรกจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ทำงานอยู่ใน FBI เพื่อนก็แนะนำนักสืบเอกชนคนหนึ่งให้ ชื่อว่าเคนเบแนน เบรแนนเคยเป็นตำรวจในพื้นที่ลองไอแลนด์และเคยทำงานในอเมริกา หลังจากปลดเกษียณก็ไปอยู่ในรัฐฟลอริดา ซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่ดีมาก ทำงานเป็นนักสืบเอกชน ถึงแม้เขาจะอายุเกิน 60 แล้ว แต่ก็ยังมีรูปร่างกำยำ และมีพละกำลังเต็มเปี่ยม เขาเคยคลี่คลายคดีมามากมาย เป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่ ในเดือนเมษายนปี 2011 เบรแนนไปหาซูซี่ที่ลุยเซียนา เบรแนนถามซูซี่ว่าคิดว่าในที่เกิดเหตุมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ซูซี่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วบอกว่าเกรกกลัวอากาศร้อนเป็นพิเศษ ปกติจะปรับแอร์ให้เย็นที่สุด แต่ตอนที่พบว่าเขาถูกทำร้าย เพื่อนร่วมงานของเขาบอกฉันว่าในห้องไม่ได้เปิดแอร์แล้วก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าว ต่อมาเบรแนนก็ไปพบนายตำรวจสกอต ทั้งสองคนไปยังที่เกิดเหตุด้วยกัน ในที่เกิดเหตุสกอตนำภาพทั้งหมดที่ถ่ายเก็บไว้ให้เบรแนนดู รวมทั้งรายงานการสอบสวนของเขาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หลังจากฟังคำบอกเล่าของสกอตจบแล้ว เขาก็รีบโทรศัพท์ไปหาซูซี่ เขาถามว่าสามีของคุณถนัดมือซ้ายหรือเปล่า ซูซี่ตอบว่าสามีถนัดมือขวา เบรแนนก็ถามต่อว่าเวลาสูบบุหรี่เกรกมักจะใช้มือข้างไหน ซูซี่ก็ยังบอกว่ามือขวา จากนั้นเบรแนนก็วางสาย เขาบอกนายตำรวจสกอตว่าเกรกชอบเปิดแอร์ให้แรงที่สุด ตอนที่เกิดเหตุเป็นเดือนกันยายนที่ร้อนอบอ้าว เป็นไปไม่ได้ที่เกรกจะปิดแอร์เอง เขาน่าจะลืมเปิดแอร์หลังจากที่ไฟดับ เพราะฉะนั้นเกรกก็น่าจะประสบเหตุร้ายหลังจากที่ช่างไฟออกไปได้ไม่กี่นาที เพราะถ้าเป็นเวลาที่นานกว่านั้น เมื่ออากาศในห้องร้อนขึ้น เขาก็จะนึกได้ว่าต้องเปิดแอร์ สกอตพยักหน้าตามแล้วถามว่า แล้วเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เขาถนัดมือข้างไหนล่ะ เบรแนนบอกว่าในที่เกิดเหตุเกรกถือบุหรี่ด้วยมือซ้าย แต่จริงๆแล้วเขาถนัดใช้มือขวาสูบบุหรี่ ผมสงสัยว่าตอนนั้นเขาน่าจะจุดบุหรี่เอง แต่แล้วก็ได้รับบาดเจ็บโดยไม่ทราบสาเหตุ เขาเลยคิดจะพุ่งตัวออกไปขอความช่วยเหลือจากคนด้านนอก และเนื่องจากถนัดใช้มือขวาเปิดประตู เขาเลยต้องเปลี่ยนเอาบุหรี่ไปถือไว้ในมือซ้าย แต่เขาก็ฝืนเดินไปถึงประตูไม่ไหว เมื่อนำเอาข้อสันนิษฐานของเบรแนนมารวมกับข้อมูลที่ตำรวจเปิดเผยออกมา เรามาเรียงลำดับเหตุการณ์ในคืนที่เกรกประสบเหตุร้ายกันดูครับ ตอน2 ทุ่มเกรกโทรศัพท์บอกทางโรงแรมว่าห้องของเขาไฟดับต้องการให้ส่งช่างมาซ่อม โรงแรมส่งช่างที่ชื่อไรอันไปซ่อมแซม หลังจากไรอันซ่อมเสร็จแล้วก็ออกไปจากห้อง ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มครึ่ง หลังจากนั้นไม่กี่นาที จู่ๆเกรกก็ประสบเหตุร้ายภายในห้องโดยไม่ทราบสาเหตุ ต่อมาแขกที่พักห้อง 349 ที่อยู่ข้างๆ บอกว่าพวกเขากลับขึ้นมาจากบาร์ชั้นล่างของโรงแรมตอนเที่ยงคืน ได้ยินเสียงไอดังออกมาจากห้องของเกรก แต่ในตอนนั้นเกรกประสบเหตุร้ายแล้ว แล้วจะมีเสียงไอได้ยังไง เว้นเสียแต่ว่าในห้องของเกรกจะมีคนอื่นอยู่ด้วย ก็อาจจะเป็นเสียงไอของบุคคลนั้น หรือถ้าไม่ได้เป็นเช่นนั้น ก็แสดงว่าคน3คนที่อยู่ในห้อง 349 พูดโกหก เบรแนนตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นจากคน3คนในห้อง 349 เพื่อดูว่าจะพบเบาะแสใหม่หรือเปล่า เพื่อไม่ให้เป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น เบรแนนจึงแอบไปสอบถามหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานของพวกเขาก่อน หัวหน้าบอกเบรแนนว่าหลังเกิดเรื่องเขาเคยได้ยินช่างไฟ3คนพูดคุยกันเรื่องอาวุธสำหรับยิง เบรแนนกับนายตำรวจสกอตกลับไปที่ห้อง 348 อีกครั้ง และตรวจสอบสถานที่อย่างละเอียดทุกซอกทุกมุม โดยเฉพาะบริเวณผนัง ครั้งนี้พวกเขาพบสิ่งที่แตกต่างออกไป บนผนังที่อยู่ข้างประตูมีรอยบุบอยู่จุดหนึ่ง ตรงรอยบุบนั้นเป็นสีชมพู โดยทั่วไปด้านหลังประตูห้องมักจะมีรอยบุบที่เกิดจากการกระแทกของลูกบิดประตู แต่ระดับความสูงของรอยบุบนี้ไม่ได้อยู่ตรงกับระดับความสูงของลูกบิด ดังนั้นเบรแนนจึงลองแหวกรอยบุบนั้นดู แล้วก็ต้องตกใจที่พบว่ารอยบุบนี้เป็นรูเล็กๆ ที่มีคนใช้ยาสีฟันมาอุดไว้ รูเล็กๆนี้เชื่อมต่อกับห้อง 349 ที่อยู่ข้างๆ เบรแนนรีบไปยังห้อง 349 ใช้ laser pointer ใส่เข้าไปในรู แล้วลองส่องแสงดู ปลายลำแสงของ laser pointer ตกลงบนเตียงในห้องของเกรกพอดี ด้วยเหตุนี้เบรแนนจึงสันนิษฐานว่าเกรกโดนกระสุนที่ยิงมาจากภายในห้อง 349 กระสุนเข้าไปในร่างของเกรกทางร่างกายท่อนล่าง และเนื่องจากผิวหนังบริเวณนั้นค่อนข้างบางและมีรอยย่น บาดแผลจึงไม่เด่นชัดเหมือนบริเวณอื่น ทำให้ถูกมองข้ามไปได้อย่างง่ายดาย เบรแนนนำข้อสันนิษฐานนี้ไปบอกทอมมี่แพทย์นิติเวช หลังจากทอมมี่เปรียบเทียบลักษณะของบาดแผลแล้ว ก็คิดว่าถึงแม้ความเป็นไปได้จะน้อยมาก แต่ถ้าเป็นกระสุนที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่า 10 มม. ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดบาดแผลลักษณะนี้ได้จริงๆ แล้วผู้ต้องสงสัยมีอะไรเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าแขกของห้อง 349 ก็ไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรกับเกรก พวกเขาแค่บังเอิญเจอกันที่ลานจอดรถเป็นครั้งคราว ทั้งสองฝ่ายก็ทักทายกัน หรือว่าจะเป็นอย่างที่ตำรวจเคยตั้งข้อสันนิษฐานไว้ในตอนแรกว่า เป็นเพราะทั้ง3คนไม่พอใจเรื่องไฟดับก็เลยทำร้ายเกรกอย่างนั้นหรอ ด้วยเหตุนี้เบรแนนกับนายตำรวจสกอตจึงตัดสินใจว่าจะไปสอบถามแขกทั้ง 3 คนทีละคน ในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2011 สกอตกับเบรแนนเดินทางไปที่รัฐวิสคอนซินซึ่งเป็นบ้านเกิดของทิม จากนั้นก็เรียกทิมมาสอบถามที่สถานีตำรวจ ทิมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นซ้ำอีกครั้ง ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากคำให้การครั้งก่อนมากนัก สกอตบอกเขาว่า คุณตรวจสอบคำให้การของตัวเองดู ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ยังสามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรแก้ไขก็เซ็นชื่อได้เลย ขณะที่ทิมกำลังจะเซ็นชื่อ สกอตก็พูดขึ้นมาว่า ช้าก่อน ก่อนหน้านี้คุณไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่หลังจากคุณเซ็นชื่อในคำให้การฉบับนี้แล้ว คุณจะตกที่นั่งลำบากแล้วแหละ เพราะคุณให้การเท็จต่อตำรวจ พอได้ยินคำพูดนี้ ทิมก็ตะลึงงัน เบรแนนพูดต่อไปว่า ผมรู้ว่าคุณอยากปกป้องเพื่อน เรารู้เรื่องนั้นแล้ว ถ้าคุณทำแบบนี้อาจจะทำให้ตัวคุณเองกับครอบครัวของคุณตกที่นั่งลำบากไปด้วย มันไม่คุ้มเลย ทิมคิดว่าตำรวจมีหลักฐานเพียงพอแล้ว เขาก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมด ในวันที่ 15 กันยายน ปี 2010 ทิมกับเพื่อนอีก2คนเลิกงานแล้ว กลับมาดื่มสุราที่ห้อง 349 หลังจากดื่มเสร็จแลนซ์ก็บอกว่าจะไปหยิบวิสกี้ที่อยู่ในรถ แต่ตอนที่เขากลับมาสิ่งที่อยู่ในมือของเขากลับกลายเป็นอาวุธสำหรับยิงขนาด 9 มม. แลนซ์แกล้งถืออาวุธเล็งไปทั่ว แล้วในขณะนั้นก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น อาวุธลั่น ถึงแม้จะไม่ได้ยิงโดนคนในห้อง แต่ก็ทำให้เกิดรูบนผนัง ในตอนนั้นแลนซ์ก็ส่างเมามากแล้ว เขานำอาวุธกลับไปเก็บไว้ในรถ ทั้ง3คนเอาหูแนบกำแพง เพื่อฟังความเคลื่อนไหวของห้อง 348 แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร พวกเขาก็เลยไปดื่มที่บาร์อย่างสบายใจ พอกลับมาตอนเที่ยงคืน ก็ยังได้ยินเสียงไอดังมาจากห้องข้างๆ พวกเขาก็เลยยิ่งวางใจมากขึ้น แต่พอตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น พวกเขากลับพบว่ามีตำรวจมุงอยู่หน้าประตูห้อง 348 พวกเขาจึงเพิ่งตระหนักได้ว่าเมื่อคืนอาจจะยิงโดนคนข้างห้อง ก็เลยใช้ยาสีฟันมาอุดรูนั้น เรื่องราวทั้งหมดตรงกับที่เบรแนนคาดเดาไว้เกือบทั้งหมด จุดที่แตกต่างก็คือ คืนนั้นหลังจากเกรกได้รับบาดเจ็บ เขายังฝืนทนอยู่ได้นานกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้มาก เบรแนนโกรธมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาบอกว่าพวกคุณทำอาวุธลั่นจนทะลุกำแพงแล้ว ทำไมถึงไม่ไปดูห้องข้างๆสักหน่อย ว่ามีคนบาดเจ็บหรือเปล่า ทิมบอกว่าเพราะว่ากลัว เบรแนนก็พูดอีกว่า ถ้าอย่างนั้นวันรุ่งขึ้นพอตำรวจมาทำไมพวกคุณถึงไม่พูดความจริงล่ะ ทิมบอกว่าตอนนั้นแลนซ์ไปหาทนายมาแล้ว ทนายบอกว่ารอให้ผลชันสูตรออกมาก่อน แล้วค่อยตัดสินใจอีกที แต่หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เห็นว่าข่าวการเสียชีวิตของเกรก ซึ่งในตอนนั้นรายงานที่เปิดเผยออกมาก็คือ เสียชีวิตจากการถูกกระแทกอย่างรุนแรงบริเวณหน้าอก ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงคิดว่าการเสียชีวิตของเกรกไม่เกี่ยวกับเหตุอาวุธลั่น พวกเขาก็เลยไม่ได้บอกตำรวจ ในภายหลังช่างไฟอีกสองคนก็ยอมรับในคำพูดของทิม แลนซ์สารภาพว่าตนเองเป็นคนถืออาวุธ เนื่องจากรัฐเท็กซัสเป็นรัฐใหญ่ที่สามารถพกพาอาวุธได้ มีหลายคดีที่อาวุธลั่นจนทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ แล้วโดยส่วนใหญ่ก็มีบทลงโทษค่อนข้างเบา มีความเป็นไปได้ที่แลนซ์อาจจะไม่ได้รับโทษหนักในเรื่องนี้ ซึ่งเบรแนนรู้สึกโกรธมาก เขาบอกผู้พิพากษาว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แลนซ์ถืออาวุธที่ไม่ควรพกพาเข้าไปในโรงแรม แล้วจงใจหยิบออกมาเล่นในขณะมึนเมา จนทำให้อาวุธลั่น หลังจากเกิดเหตุ เขาก็ไม่ได้รีบไปดูห้องข้างๆ แล้วหลังจากที่เขารู้ว่าตัวเองทำความผิดแล้วแน่ๆ ก็กลับคิดหาทางเอาตัวรอด แบบนี้เรียกว่าเจตนาทำร้าย ท้ายที่สุดแลนซ์ถูกตัดสินจำคุก 10 ปี ในข้อหาประมาทเลินเล่อจนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต แล้วเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ความแปลกของคดีนี้ก็คือ ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยบังเอิญ อาวุธของแลนซ์ลั่น และทะลุไปลงบนเตียงของห้อง 348 พอดี ซึ่งในตอนนั้นเกรกก็กำลังดูทีวีอยู่บนเตียงพอดี แล้วกระสุนก็พุ่งไปโดนร่างกายท่อนล่างของเกรกพอดี ปากแผลที่มีขนาดเล็กมาก จนแพทย์นิติเวชคาดไม่ถึงว่า นี่จะเป็นแผลจากการทะลุทะลวง โชคดีที่นักสืบเอกชนและตำรวจยังคงพยายามอย่างต่อเนื่อง จนที่สุดก็ค้นพบความจริง แล้วทุกคนล่ะครับ คิดยังไงกับความบังเอิญของคดีนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป